ชื่อวิกกี้ค่ะ อายุ ห้าสิบ แล้วนะคะ แต่ความที่เราเป็นผู้หญิงเราก็เลยอยากสวย แล้วก็มีความมั่นใจอยู่ตลอดค่ะ เราก็เป็นคนที่ออกงานสังคม เจอผู้คน แล้วก็ต้องออกหน้ากล้อง เจอไฟ เจอแสงแฟลชมากมาย วิกกี้ก็เลยเริ่มมาปรึกษาที่ Memory Clinic นะคะ คุณหมอก็ได้ให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลย ด้วยความที่เราอายุมากแล้ว เราใช้ผิวมาทั้งชีวิตนะคะ ผิวมันก็เสื่อมโทรมตามสภาพนะคะ แล้วก็คอลลาเจนก็ลดน้อยลงไป อยากย้อนวัยให้อ่อนเยาว์ ขอแนะนำเลยค่ะ Memory Clinic คือคำตอบ ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย ผู้หญิงก็ยังอยากสวยดูดีอยู่เสมอ